สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีนะคะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เลยถือโอกาสพาน้องหมาไปเดินเล่นนะคะ แล้วก็มารับแสงแดด ท้องฟ้าสีสวยงามมากเลยค่ะ ตัดกับสีสันของต้นไม้นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลยค่ะ ตอนนี้อากาศเริ่มดีแล้วนะคะ ก็คือว่าจะหนาวเฉพาะช่วงตอนกลางคืน ส่วนตอนกลางวันก็จะมีแสงแดดอย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ อุณหภูมิวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 75 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ส่วนตอนกลางคืนก็จะอยู่ประมาณ 40-42 องศาค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปวิดีโอนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงจะถ่ายคลิปวิดีโอลงให้ได้ชมกันตลอดเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ